ไปคำป่ายด้วยกันคืนนี้นะคะ
ตอนนี้เราจะไป ที่ไหนกันนะแทนคุณ
ที่นี่ไม่รู้
ไม่รู้ ตอนนี้เราอยู่ที่นครนายก ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยนะคะ จะไปแคมปิ้งกัน
ป้ามัน
เอาคลิป มันจะเป็นอะไรนะ เรากำลังจะเข้าไป ที่ อ้าวทิมทำไมไม่มีป้ายอ่ะ
ก็ตรงไปเลยค่ะ
ใช่ไหม
ตอนนี้มัน
ใช่ตรงไปเลย
ทางเข้ามันจะเล็ก
อีก 700 เมตรเลี้ยวขวา
ทางเข้ามันจะเล็กนิดนึง แต่ว่าเป็นถนนคอนกรีต รถแซงกันไม่ได้ แอบแอบเอานะ
แอบแอบเมียมาเที่ยวเหรอ
<laughs> ถ้าหนูกำลังจะไปเที่ยวที่น้ำตก
มากันเต็มเลย
ใช่ มากันเต็มรถเลย ก็สวนทางกันได้อยู่นะคะ
มากันเต็มเลย
เราก็จะค่อยๆหลบกัน
มีรถสีแดง แล้วก็มีรถ
ที่หนูชอบด้วยเหรอลูก
ใช่
โอเค
รถสีขาว
ค่อยๆไปนะ
รถสีขาวมา
เหมือนบรรยากาศจะฝนตกเลยไหมเทน
น่าจะใช่
แล้วทำยังไงเนี่ยเราจะไปแคมปิ้งกันนะเนี่ย
ก็ป้ามาช้าเอง
ใช่ไหม
ใช่
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไป ต่อกันอีกนะคะนะคะ
อีก 200
ชื่อนีลาการ์เด้นเป็น สวนอะไรมะยงชิดเหรอ เขาบอกว่าจะมีต้นส้มโอเยอะ มะยงชิดเยอะ บรรยากาศก็จะเป็นป่าๆหน่อยนึงนะคะ
เห็นไหม ลงเข้าไปเลย
สำหรับสายชิลสายธรรมชาติ
มีอะไรเนี่ย
นี่ก็คือเป็นที่เราเข้ามาถึงแล้ว เป็นสวนคุณเล็ก
จุดกลางเต็นท์นะ
ก็จะมีเป็นซุ้มๆนั่งข้างๆ
อือหือ
ก็จะมีทานน้ำไหล โอ้ยน่าเล่นมากเลยนะคะ โอ
สมกับสิง้โซเชียลนะ
มีแค่กำลังจะทำ เราไปทางนู้นกันดีกว่า เรารถไปจอดทางนู้นแล้วก็
มันข้ามได้เหรอ
เราต้องไปไม่ เราต้องไปติดต่อเขาก่อนนะครับ เราต้องเข้าไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่เขาก่อนนะ
ก็
เฮ้ยมีน้ำขึ้น
เราต้องไปดูก่อนว่าเราจะจอดรถตรงไหน เราจะกางเต็นท์ตรงไหน
เริ่มหนาวแล้วอ่ะ
ก็มีเพื่อนๆเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าอาหารรู้สึกว่าจะหมดประมาณ เขาบอกว่า 17 นาฬิกาก็คือหมดแล้วนะ งานของเรากำลังกางเต็นท์ เตรียมตั้งแคมปิ้งแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศ ริมลำธาร ที่เราจะ ค้างคืนที่นี่ วันนี้นะคะ บรรยากาศดีมากเลย แนะนำให้ทุกคนมาท่องเที่ยวที่นี่นะ นี่คือตัวป่วนของเรานะคะ
มาไกลมากๆเลยอ่ะ
อ๋อนี่แหละคือตัวป่วนของเรา สวัสดีก่อนสิลูกแนะนำ
สวัสดีครับ
หนูชื่อใคร แนะนำตัวก่อนลูก หนูดีใจไหมคะ
ดีใจครับ
หนูได้มาแคมปิ้งแล้วหนูมีความสุขไหมครับ
มีความสุขครับถ้าหมาวิ่งไม่ทันนี่หมาก็เข้าเต็นท์ของป้าไปเลยนะ
ได้ครับ
หมายถึงวิ่งไม่ทันพายุ
โอเคครับ
<laughs> ดีใจครับ
ดีใจไหมครับ หม่ำไปรับกลับมาแล้ว
ดีใจ แล้วหนูถ้าหนูวิ่งไม่ทันนี่หนูก็จะวิ่งอย่างเดียว
ดีใจมากเลยใช่ไหมลูก เหรอ
ใช่ถ้ามีพายุนี่หนูจะ
จะร้องไห้ไหมหรือว่าไม่ร้องแล้ว
ไม่ร้องแล้ว
ดีใจมากเลยใช่ไหมยกสองนิ้วหน่อยสิคะ อันนั้นมันนิ้วเดียว บ๊ายบายสิบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ได้ไหม
ยกสองนิ้วสิดีใจไหมคะ เอาเดินมาหาหม่ำใกล้ๆนี่เดินมาใกล้ๆกล้องเลย ไต่มาเลยไต่มาเลย
ใส่
หนูเย็นไหมคะ น้ำเย็นไหม
น้ำเย็น
เย็นมากเลยเหรอลูก โหขยับมาขยับมา ขยับมาใกล้ๆเลย ขยับมาอีก
ขอไปหาปลาได้ไหม
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปกลับมาก่อน เร็วหันมานี่ก่อน แทนคุณกำลังเล่นน้ำอยู่คนเดียวอย่างสนุกมีความสุขมากเลย
นี่เจอคนอยู่ในด้วย
หนูไม่กลัวเหรอคะ
ไม่
มันมืดแล้วนะ มันมืดแล้วนะคะ
นู่นนะก็ยังไม่มี
เรามาถึงกันค่ำไปหน่อยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
อย่าง
เอาตรงนั้นแหละ เอาตรงนั้นแหละ เนี่ยค่ะ บรรยากาศโดยรอบๆ มันเป็นธารน้ำตกที่ไหลลงมาจากน้ำตกสาลิกานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ นครนายกกัน แทนคุณอยากเล่นน้ำยายนอมก็เลยพามาที่นี่นะคะ เราออกจากบ้านกันมาตอนเที่ยง เที่ยงกับบ่าย มาถึงที่นี่ก็ประมาณ5 โมงกว่านะคะ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ ก็มีเพื่อนตั้งแคมปิ้งกันเยอะมากเลยค่ะ ก็มีบ้านพักหลังละ500นะคะ แล้วก็มี กางเต็นท์ ตรงริมน้ำแถวนี้ค่ะ บริเวณโดยรวมก็โอเคมากเลย น้ำยังไหลแรงอยู่นะคะ ความสุขของเด็กน้อยคนนี้ก็คือน้ำ